สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะ พบกับช่อง Kamollak Farm อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีภารกิจอะไรที่จะต้องไปทำกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ เราต้องเทสว่ามีน้ำนมหรือเปล่า เออมีนม นี่ ก็จะเป็นลูกๆหมู ที่ทุกคนเห็นนะคะ เป็นแบบนี้คือใบแม่หมูสาวนะคะ ตรงนี้เห็นไหมนี่มันคือเลขหนึ่งก็คือตัวเนี้ยเพิ่งจะท้องแรกนะคะ นี่แบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่คลอดวันที่ยี่สิบสามเดือนหนึ่งคอกแรกนะออกเก้าตัว แล้วก็เหลือเก้าตัวก็คือไม่มีตายเลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นใบแบบว่าคล้ายใบเกิดประวัติของหมูนะคะ ก็จะเป็นแม่นี้เลย อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแม่พันธุ์แท้นะคะ นี่ มันจะเป็นสาย แท้แลนด์ก็คือเป็นสายฮอลแลนด์นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ตัวนี้ก็แม่สาวเหมือนกันนะคะ คือลูกสวยมากเข้ามาดูดิทุกคน นี่คือสวยมาก วันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำอะไรครับติน
วันนี้เราจะมาแนะนำยาหมูกับสายน้ำเกลือหมูกันครับ
ใช่แล้ว วันนี้นะคะ เราจะมาแนะนำสายน้ำเกลือหมูก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่นะคะ จะเป็นสายน้ำเกลือหมูนะคะ เป็นให้ที่ใบหูค่ะ แล้วเราก็มีตัวอย่างให้ดูด้วย นี่ข้างในถุงนะคะ ก็จะมีอันนี้เลยค่ะ นี่ ชุดน้ำเกลือสายยาวมาก ยาวไหมติน
ยาวมากครับ
ยาวมาก นี่นะคะ ก็จะมีเข็มแล้วก็อันนี้นะคะ ที่เสียบกับตัวน้ำเกลือ ก็จะเป็นตัวนี้เลย นี่ ตัวนี้นะคะ เสียบให้กับตัวน้ำเกลือ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเข็ม แล้วแต่ความยาวของหมูนะคะ ว่าหมูเล็กหรือหมูใหญ่เปลี่ยนเข็มได้เหมือนกันนะคะ และในซองนะ เขาจะให้เข็มมาสองอัน นี่ อันนี้กับอันนี้ นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ คือตัวรดน้ำเกลือ นี่นะคะ ก็จะเป็นตัวรดน้ำเกลือเลย ใช่ไหมติน
ใช่ครับ
นี่ ตัวนี้นะคะ คือหยุดให้น้ำเกลือไหล แต่ตอนแรกเราจะต้องเทสให้น้ำเกลือนะคะ ออกมาก่อน นี่เราต้องเลื่อนเข้าไปโดนสุด แล้วก็เทสว่าหัวเข็มเนี่ยตันไหมถ้าหัวเข็มเนี่ยตันก็คือเราต้องเปลี่ยนเข็มนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้ออันนี้เลย นี่ ยี่ห้อนี้นะคะ ตัวเนี้ยมันจะแถมไซส์เข็มเล็กกับเข็มใหญ่มาให้ ก็จะเป็นตัวนี้ นี่นี่เดี๋ยวเราเอาให้ดู นี่ นี่เราแกะออกมาแล้ว นี่นะคะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้ ตัวเนี้ยข้างในตรงเนี้ยพลาสติกตรงเนี้ยมันก็จะดี เนี่ย ก็จะเป็นสีออกแบบเหลืองๆหน่อยนะคะ ตัวนี้ นี่ข้างในเข็มตัวนี้ก็จะเป็นห่อด้วยพลาสติกตัวนี้ก็ที่เสียบน้ำเกลือเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ให้ทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่เลย ตัวนี้นะคะ ทั้งในซองตัวนี้เขาจะไม่ได้เสียบเข็มมาให้นะคะ เราจะต้องเสียบว่าจะเอาเข็มแบบขนาดไหนนี่ มีสองสี สมมุติเราจะเอาไซส์นี้เราก็เสียบเข้าไปที่ตรงนี้นะคะ นี่ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็เอาเข็มออกมา นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้ นี่ก็จะเป็นทางชุดอันนี้ก็เหมือนกันเลย ก็จะเป็นตรงนี้ก็ที่ปรับระดับเหมือนกัน ใช่ไหมติน
ใช่ครับ
นี่แบบนี้เลย นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอะไรติน
ยาหมูครับ
ใช่ ไซคอซอนนะคะ ตัวนี้นะคะ จะเป็นไซคอซอนค่ะ ยาแก้หวัดหมูเวลาแบบหมูไม่สบายเงี้ยใช่ไหมช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนเดี๋ยวมันร้อนเดี๋ยวมันหนาวเนี่ยทำให้หมูป่วยได้นะคะ ก็จะเป็นยาตัวนี้เลยค่ะ ไซคอซอนนะ นี่ตัวนี้เลยนะคะ ฉีดไปที่หมูที่ป่วยนะคะ เวลาหมูป่วยหมูเป็นอะไรเงี้ยเราก็ฉีดตัวนี้ใช่ไหมติน
ใช่ครับ
นี่ก็จะเป็นตัวนี้เลยถือให้ผู้ชมผู้ชมดู นี่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ และวันนี้สองคนน้าหลาน
หลาน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ตัวลาไปก่อน ครับ บ๊ายบาย
และติดตาม อี พี
หน้า
หน้าด้วยนะคะ
ครับ
บ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
ส่งจุ๊บเลย ถ่ายยัง
อ่ะแล้ว
ไปเจ๊
เจ๊ตา